ครับก็มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพจิตในตอนที่สองกันต่อนะครับเรามาดูกันต่อใน ในความหมายของความเครียดนะครับความเครียดหรือ stress ในอีกความหมายหนึ่งก็บอกก็หมายถึงการหดตัวของกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมีการ contract ส่วนใดส่วนหนึ่งหรืออาจจะหลายส่วนของร่างกาย นั้นความเครียดก็มีทั้งมีประโยชน์และโทษครับ แต่ความเครียดที่เป็นโทษนั้นก็จะเป็นความเครียดชนิดที่เกินความจำเป็น แทนที่จะเป็นประโยชน์กลับกลายเป็นอุปสรรคต่อชีวิตได้ นะบางคนนั่งทำงานแล้วก็ใช้สมองใช้ความคิดความเครียดพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่นานๆกล้ามเนื้อก็จะเกร็งตัวนะครับเกร็งตัวค้างไว้และไม่คลายมันก็จะเกิดภาวะเกิดการเกร็งตัวกล้ามเนื้อการไหลเวียนของเลือดที่บริเวณนั้นก็ลดลงก็จะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยล้าได้ดังนั้นความเครียดหรือบางคนเครียดมากๆก็จะมีกรดหลั่งในกระเพาะมากขึ้นนะครับก็ถ้าไม่ไม่ได้กินอาหารลงไปในตอนนั้นก็กรดก็จะไปทำให้ไปกัดเนื้อกระเพาะก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกนะครับยังส่งผลต่อระบบต่างๆมากมายเกี่ยวกับทางด้านสรีรวิทยาหรือแม้แต่มีการหลั่งฮอร์โมนบางตัวที่เป็นฮอร์โมนแห่งความทุกข์หรือฮอร์โมนอะดรีนาลินฮอร์โมนอะดรีนาลินนั้นก็จะมีผลทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆตามมามากมายเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูสาเหตุของความเครียด นะความเครียดเราก็สามารถแบ่งออกเป็น มีสาเหตุได้สองประการ นะครับ ในนี้นะบางส่วนบางคนก็จะแบ่งเป็นสามแต่ในนี้แบ่งเป็นสองก็คือความเครียดทางกาย ความเครียดทางกายก็ได้แก่ภัยคุกคามต่างๆที่มีต่อสุขภาพทางกาย นะครับคือสิ่งแวดล้อมเช่นร้อนเกินไปก็เครียดหนาวเกินไปเย็นเกินไปก็เครียดการเจ็บป่วยนะครับ ต่างๆก็เครียดก็ทำให้ร่างกายเครียด นะก็เครียดขึ้นมาได้ นะครับหรือความเครียดทางสังคมหรือหรือการเครียดทางจิตใจอันนี้เขารวมอยู่ในประการเดียวกันก็คือสิ่งแวดล้อมและจิตใจ นะครับจิตใจเราอยู่ในสังคมสังคมเราอยู่ในสังคมไม่สามารถปรับตัวได้กับสังคมนั้นๆเราก็เครียดแล้วก็ส่งผลทำให้เกิดความเครียดขึ้นมานะครับอันนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างกว้างๆแต่ในบางตำราก็อาจจะแบ่งออกเป็นสามส่วนอย่างที่บอกแล้วก็คือเครียดทางกายทางใจหรือสังคมก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาที่เกิดความเครียดนั้น นะปฏิกิริยาของความเครียดนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะครับเราลองมาดูมั่ง ความปกติของร่างกายความผิดปกติของร่างกายก็คือเวลาที่เกิดความเครียดขึ้นมาร่างกายก็จะเกิดปฏิกิริยาหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นนะครับ คนตื่นเต้นตกใจเครียดจัดนะความดันโลหิตจะเพิ่มสูงขึ้น มือเท้าเย็น นะครับเหงื่อออกตามมือตามเท้า หายใจตื้นและเร็ว นะพวกนี้หายใจตื้นและเร็ว ใจอาจจะสั่น ถอนหายใจบ่อยๆ บางคนก็กัดขากรรไกร นะครับที่แบบรู้สึก ขากรรไกรสั่นหรือกัดฟัน หรือบางแล้วก็อาจจะมีสังเกตเห็นขมวดคิ้ว ครับเวลาเราเครียดเราสังเกตดูเราเครียดดูเนี่ยเราไปดูกระจกดูนะครับ จะขมวดคิ้ว ตึงที่คอ นะครับประสาท นะครับรับรู้ความรู้สึกของหูตาก็จะไวขึ้นจะค่อนข้างเซนซิทีฟ การใช้พลังงานก็เพิ่มขึ้น นะเมื่อเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้รู้สึกเพลียอ่อนเพลีย แล้วก็ปวดศีรษะกล้ามเนื้อที่ศีรษะก็จะเกร็งตัวไปด้วยหรือบางคนเกิดไมเกรน นะจริงๆไมเกรนก็คือการที่ เส้นเลือด ในศีรษะเกิดการเกิดการ บีบขยายตัวนะครับ บางคนก็มีการท้องเสียหรือท้องผูก นะครับบางคนก็เกิดปฏิกิริยาอัตโนมัติต่อระบบควบคุมการขับถ่ายด้วย บางคนก็นอนไม่หลับ หรือง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลานะก็เป็นไปได้เหมือนกันเครียดบางคนก็เครียดมากๆก็นอน นะบางคนเครียดมากๆนอนไม่หลับ นั้นจะเห็นว่าปฏิกิริยาของร่างกายต่อความเครียดนั้นมีมากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือจะมักจะปวดกล้ามเนื้อเพราะว่าเวลาเราเครียดมากกล้ามเนื้อจะเกร็งตัวไว้อันนี้จึงเป็นปัญหาเป็นสาเหตุที่เขามารับบริการการนวดจากเรา การท่านเอง มีอาการเบื่ออาหาร หรือบางคนอาจจะกินมากบางคนเครียดก็กินมากก็มี นะบางคนเครียดแล้วก็กินเครียดแล้วก็กินก็ทำให้อ้วนขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับระบบย่อยก็บกพร่อง อาหารไม่ย่อย บางคนก็เครียดมากๆก็จะประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปเลยหรือที่เรียกว่าเซ็กเสื่อมนั่นเอง นะผิวหนังอาจจะมีการผื่นคันหรือเป็นหวัดบ่อยๆหรือแพ้อากาศง่าย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปฏิกิริยาของความเครียดที่เกิดขึ้นในร่างกายที่เราวัดได้จากทางสรีรวิทยานั่นเองนะครับ ความผิดปกติของจิตใจได้แก่สมองนะเวลาเครียดแล้วเกิด ทางกายก็เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งส่วนทางจิตใจเกิดอะไรครับ สมองก็จะทำงานมากขึ้น การตัดสินใจจะเร็วขึ้น นะคนที่เครียดจะจัดอาจจะตัดสินใจฆ่าตัวตายกระโดดตึกนะหรือทำอะไรที่ขาดการยั้งคิด วิตกกังวลนะคิดกังวลไปกังวลมา คิดมากแล้วก็คิดฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่อยนะครับคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อย จับแพะชนแกะไปเรื่อย หลงลืมง่ายนะครับเพราะเขาไม่มีสมาธิอยู่กับตัว แล้วก็ไม่มีสมาธิ อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด โกรธง่าย ใจน้อย เบื่อง่าย ซึมเศร้า เหงา ว้าเหว สิ้นหวัง แล้วก็ที่สำคัญคือหมดความรู้สึกสนุกสนานไป อันนี้เราสามารถอันก็เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติทางด้านจิตใจ เราคงจะเห็นกันมากมายนะครับ แล้วก็เกิดความผิดปกติทางด้านพฤติกรรมได้เหมือนกันบางคนอาจจะไปหันสูบบุหรี่เวลาเครียดมากๆหรือหันดื่มเหล้ามากขึ้น ใช้สารเสพติดใช้ยานอนหลับ แต่บางคนก็อาจจะจู้จี้ขี้บ่นชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับ มีเรื่องขัดแย้งกับผู้อื่นอยู่บ่อยๆ นะครับบางคนอาจจะดึงผมตัวเองกัดเล็บกัดฟัน ผุดลุกผุดนั่งหรือบางคนอาจจะเงียบขรึมเก็บตัวไม่พูดกับใครอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมที่เกิดจากความเครียดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมีวิธีการคลายความเครียดได้อย่างไร นะครับ พวกเราเป็นแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะเป็นหมอนวดไทยเราเนี่ยในอนาคตก็เป็นหมอที่มีใบประกอบโรคศิลปะนะครับเราก็จะต้องปฏิสัมพันธ์ กับผู้ป่วยนะครับกับคนที่มีความเครียดที่มักจะมาหาเรา เราก็จะต้องมีเข้าใจเขาแล้วก็มีเทคนิควิธีการที่จะช่วยเขาเหล่านั้นได้ อันที่หนึ่งก็อาจจะต้องมีการให้ออกกำลังกาย นะครับให้เขาออกกำลังกายนะครับเพื่อที่ว่าการออกกำลังกายก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ระบบในร่างกายต่างๆทำงานนะครับได้ออกกำลังได้เหนื่อยได้อะไรก็ทำให้เปลี่ยนคลายความเครียดได้ นะการพูดระบายความเครียด บางเดี๋ยวนี้นะครับใน การพูดคุยกันนะเขาอาจจะมีการปรับนะมีการทำ โดยการพูดให้ระบายความเครียด นะครับ โดยการอาจจะมีกลุ่มนะกลุ่มของผู้ที่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็มานั่งคุยกันต่างคนก็ต่างอธิบายเหตุผลความเครียดของตนให้คู่อื่นฟัง นะครับอีกคนหนึ่งก็ระบายออกมานะครับ นั้นในส่วนที่เราเป็นหมอนี้บางทีเราก็จะได้รับ รู้ความเครียดของคนไข้เขาก็จะระบายให้เราฟังเราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็แนะนำนะครับแล้วก็ให้ความเห็นในบางครั้งที่เหมาะสมช่วยเสริมในกรณีให้เขาลดความเครียดลงนะครับ วิธีการความเครียดคลายความเครียดอย่างหนึ่งก็คืออาจจะให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับนอนหลับส่วนใหญ่ทาง เอ่อเวลาที่คนเราไปหาหมอจากความเครียดจากอะไรหมอก็จะบอกกับคนเครียดเขามักจะให้ยานอนหลับ นะครับแต่อาจารย์ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ปลายเหตุ แต่การนอนหลับก็อาจจะมีส่วนทำให้เขาได้รับพักผ่อนก็ความเครียดอาจจะลดลงก็มีก็เป็นทางหลักทางหนึ่งในทางวิชาการได้เหมือนกัน หรืออาหารคลายเครียดนะครับอาหารคลายเครียด นะก็ก็มีการศึกษาว่าอาหารบางส่วนมีการช่วยในการคลายเครียดได้เช่นการกินทริปโตฟาน หนึ่งถึงสอง กรัมก่อนนอนอันนี้พบมากในไข่ถั่วเหลืองหรือนมวัวหรือเนื้อสัตว์นะครับทริปโตฟาน กินวิตามิน บี หก สี่สิบ กรัมต่อวัน ซึ่งพบในธัญพืชต่างๆเช่นยีสต์รำข้าวเครื่องในเนื้อถั่ว นะครับ ผัก นะครับแล้วก็วิตามิน บี สาม นี่ก็พันมิลลิกรัมต่อวันพวกนี้ก็พบในตับเครื่องในเนื้อเป็ดไก่ปลาถั่วยีสต์ต่างๆพวกนี้ก็เป็นอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการคลายเครียดได้จากการศึกษาวิจัยนะครับ ให้พักผ่อนท่องเที่ยวครับเวลาคนไหนเครียดก็ไปเที่ยวซะไปพักผ่อน ลดงานลดการลงนะเพื่อจะผ่อนคลายไม่ต้องรับรู้เกี่ยวกับปัญหาในที่ทำงาน หรือในครอบครัว มีดนตรีคลายเครียดเดี๋ยวนี้ก็มีการใช้ดนตรีมาบำบัดความเครียดมาบำบัดโรคจิตนะคนที่เป็นโรคจิตก็มี หรือช่วยในการให้ ผู้พิการเด็กพิเศษต่างๆหรือแม้แต่การใช้อโรมาเทอราปี กลิ่นกำยานกลิ่นส้มกลิ่นการบูรกลิ่นมะนาวพวกนี้นะกลิ่นหอมของสมุนไพรหรืออโรมาก็จะช่วยคลายเครียดได้การนวดผ่อนคลาย นะครับด้วยน้ำมันหอมระเหยการใช้ นวดแบบสปา นวดให้ ร่างกายปรับจิตใจปรับสภาพ หรือการฝึกหายใจ นะการคลายเครียดโดยการฝึกหายใจ อันนี้มักไม่ค่อยได้ทำกันถ้าเราสังเกตเวลาที่เราเหนื่อยหรือเราเครียดมากๆให้เราใช้วิธีการหายใจเข้าลึกๆนะครับ ช้าๆ หายใจเข้าเนี่ยให้ลึกๆเลย นะครับพอหายใจออกค่อยๆไล่ลมออกช้าๆให้มากที่สุดให้สังเกตว่ากระบังลมจะขยายท้องจะป่องออกจากนั้นก็ค่อยๆหายใจออกท้องจะแฟบ ให้ใช้เทคนิคการหายใจด้วยท้องหรือหรือที่เราเรียกทางการแพทย์ว่า abdominal breathing exercise abdominal breathing exercise นะครับหายใจเข้าท้องป่อง แล้วกั้นไว้เล็กน้อย แล้วหายใจออกช้าๆนะครับทำอย่างนี้หายใจเข้าลึกนะครับก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ แล้วก็ทำให้ปอดได้รับออกซิเจนหัวใจก็จะทำงานได้ดีขึ้น ลดความเครียดลดความเหนื่อยลงได้นะครับ อันที่เก้าคือการฝึกคลายกล้ามเนื้อมีเทคนิคการฝึกคลายกล้ามเนื้อโดยการลดความเครียด วิธีการคือนั่ง นะครับหรือนอนในท่าที่สบาย นะครับนั่งนี้นอนอาจจะใช้ท่านอนก็ได้นะครับจากนั้น วิธีการก็คือเกร็งกล้ามเนื้อส่วนต่างๆขึ้นมาโดยเริ่มจากปลายเท้าก่อน ให้เกร็งปลายเท้าคือนอนแล้วเริ่มจากปลายเท้าให้ปลายเท้างุ้ม เกร็งงุ้มลงไป นะครับ เกร็งน่อง นะครับ ลำตัวแขนค่อยๆกำมือเกร็งมือขึ้นมา นิ้วไหล่คอศีรษะใบหน้า เกร็งไว้สักอึดใจจากนั้นค่อยๆผ่อนคลายย้อนกลับแล้วเราก็ค่อยๆย้อนกลับจาก จากใบหน้าจากศีรษะจากคอจากนิ้วไปลำตัวไปแขนไปขา นะครับอันนี้เราจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเราเรียกว่า contract relax contract เกร็งเต็มที่ แล้วก็ค่อยๆคลายก็เป็นเทคนิคการผ่อนคลายกล้ามเนื้ออีกวิธีหนึ่ง นะครับหรือการคลายเครียดที่ดีที่เกี่ยวข้องกับพวกเรามากที่สุดคือการคลายเครียดด้วยการนวด นะครับด้วยไปนวดนะครับอันนี้ก็เพราะเทคนิคการนวดต่างๆหรือนวดสุขภาพของเรานวดแบบสปา นวดอโรมาอะไรต่างๆก็เป็นเทคนิคที่ช่วยในการคลายความเครียดนะของเขาได้เมื่อคลายทางใจได้จิตใจเขาจะดีขึ้นนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายตอนที่สองของเรื่องสุขภาพจิตไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ